สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ลูกเผย ศรเพชร ศรสุพรรณห่วงปัญหาเรื่องแบ่งสมบัติ เหตุไม่ได้เขียนพินัยกรรม สำหรับการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของศรเพชร ศรสุพรรณ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังในวัย เจ็ดสิบสาม ปี จากอาการช็อกเนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือด โดยในวันนี้วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมข่าว komchadluek บันเทิงออนไลน์ ได้ต่อสายตรงพูดคุยกับกล้วยแขกสิริโชค ลูกชายของศรเพชร ศรสุพรรณ โดยทีมข่าวก็ได้ทราบว่าเป็นการเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ทำให้ศรเพชรไม่ได้สั่งเสียอะไรไว้เลย แต่ก็พอรู้อยู่ว่าคุณพ่อมีห่วงเรื่องอะไรบ้าง สิ่งแรกก็คือห่วงเรื่องแม่หรือภรรยาของศรเพชร เพราะทั้งคู่รักกันมาก อยู่ด้วยกันตลอด ขนาดคุณพ่ออายุขนาดนี้แล้วก็ยังมีโมเมนต์แอบซื้อของมาเซอร์ไพรส์คุณแม่อยู่ตลอด และอีกสิ่งที่ห่วงมากๆ ก็คือเรื่องของทรัพย์สมบัติเงินทอง เพราะคุณพ่อไม่ได้ทำพินัยกรรมเอาไว้ โดยคุณพ่อมีทั้งที่ดิน บ้าน และเงินในบัญชี รวมมูลค่าหลายล้านบาท แต่ตนก็คิดว่าน่าจะแบ่งกันได้ลงตัว ถึงแม้ว่าแม่จะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับพ่อก็ตาม สำหรับสาเหตุการเสียชีวิต กล้วยแขกสิริโชคลูกชายของศรเพชร ศรสุพรรณได้บอกว่า ครั้งแรกที่เข้าโรงพยาบาลเพราะมีอาการไตวาย แต่ก็ฟอกไตจนหายกลับมาเป็นปกติแล้ว แต่หลังจากนั้นก็มีโรคแทรกซ้อนเข้ามาตลอด นอกจากนี้คุณพ่อยังไม่สามารถหายใจเองได้ จนต้องมีการเจาะคอ ส่งผลให้มีการติดเชื้อหลายที่ บางวันเลือดก็ไม่ไปเลี้ยงหัวใจ สุดท้ายคุณพ่อก็ติดเชื้อในกระแสเลือดจนช็อกและจากไป ในส่วนของค่าใช้จ่ายคุณพ่อนอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นานกว่า สอง เดือน บิลออกมาทั้งหมด หนึ่งล้านหกแสนบาท แต่โชคดีที่คุณพ่อมีบัตรทอง จึงจ่ายส่วนต่างไปแค่ไม่กี่แสนบาทเท่านั้น อย่างไรก็ตามตนคิดว่าที่คุณพ่อจากไปเร็ว ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากขาดกำลังใจ เพราะทางโรงพยาบาลสั่งห้ามเยี่ยม ทำให้คุณพ่อลืมตาตื่นมาไม่เจอใครเลย เห็นแต่ห้องสี่เหลี่ยมกับสายระยงระยาง อาจจะคิดว่าตัวเองถูกทอดทิ้ง ทำให้คุณพ่อไม่มีแรงจะสู้ต่อ ในส่วนของกำหนดการงานศพของศรเพชร ศรสุพรรณ จะมีการสวดพระอภิธรรมไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้า นาฬิกา วัดยางไทยเจริญผล อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี และจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ในเวลา สิบหกนาฬิกา ซึ่งตอนนี้กำลังทำเรื่องขอพระราชทานเพลิงศพในกรณีพิเศษ โดยคาดว่าจะทราบผลในอีกไม่กี่วันนี้ เพราะยื่นเอกสารไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งหากอนุมัติจะมีการทำเมรุลอยในวันเผา อย่างไรก็ตามหลังเสร็จสิ้นพิธีทุกอย่าง ทางครอบครัวจัดเตรียมคอนเสิร์ตเล็กๆ จากศิลปินดังหลายคน เพื่อเป็นการส่งคุณพ่อครั้งสุดท้าย ทางทีมงาน TRNTV คนอ่านข่าว ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณพ่อศรเพชร ศรสุพรรณ กับทางครอบครัวของกล้วยแขกสิริโชคด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ komchadluek บันเทิงออนไลน์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ